น้ำพริกกะปิที่ทำไว้บางทีเราก็กินไม่หมดนะคุณเราก็เก็บใส่กระปุกไว้เราก็เอามาทำกับข้าวเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูได้หมูยอก็หมูยอไม่มีอะไรเลยแคบหมูหมูหยองไข่เค็มลูกนึงก็ไม่เห็นเป็นไรตำรวจไม่จับในครกเนี่ยของแม่ฉันนะห้ามแย่งเป็นอันขาดเคยฟังเพลงไหมกินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามกินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถ้าวันนี้ถามว่าอยากกินอะไรอะเหรอเคยฟังเพลงไหมเขาร้องว่ากินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
อะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะโอ้ยคำตอบคำนี้ไม่ได้ดัดจริตนะคะกินข้าวกับน้ำพริกแล้วสวยจริงเพราะคนโบราณนะเขารู้น้ำพริกหนึ่งถ้วยรสชาติจัดจ้านเข้มข้นต้องกินกับข้าวเยอะๆต้องกินผักมากๆมีโปรตีนจากเนื้อปลาบ้างนี่ไงสำรับที่ทำให้เราสวยเพราะเราสุขภาพดีพอมาถึงฝรั่งเขาก็บอกว่า you are what you eat กินอะไรไปก็เป็นแบบนั้นมันก็อีทฤษฎีเดียวกันไหมล่ะกับน้ำพริกถ้วยหนึ่งของเรากินแล้วสวยอะเหมือนกันกินอะไรเข้าไปสารอาหารที่เข้าไปในร่างกายเราเราก็เป็นแบบนั้นน้ำพริกถ้วยเดียวของแม่ฉันน่ะโน่นเดินเข้าไปในสวนเอามีดเล่มหนึ่งฟันใบตองมาเปิดไห เล็กๆควักกะปิใส่ใบตองพับไม่กลัดกลัดวางหายไปสักพักฉันได้ยินเสียงแม่ฉัน <laughs> โน่นไปก่อเตาไฟปิ้งกะปิให้มันหอมเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในสวนอีกนะพริกขี้หนูก็มีที่สวนมะนาวก็ดูมะนาวที่ร่วงเพราะมะนาวที่ร่วงคือมะนาวที่แก่มะนาวที่ต้นตัดมาใหม่ๆมันยังไม่ลืมต้นน้ำมะนาวไม่เยอะแม่พิถีพิถันนะกว่าจะได้น้ำพริกหนึ่งถ้วยครึ่งวันค่ะแต่คนสมัยเนี้ยก็ซื้อน้ำพริกกินถุงละ30 20ใส่อะไรบ้างก็ไม่รู้มันจะอร่อยเหมือนน้ำพริกวันเก่าๆไหมพูดไปเด็กรุ่นใหม่เขาก็ยังไม่รู้เลยนะว่าน้ำพริกที่อร่อยมันคืออะไรก็เคยกินแบบนี้ซื้อมาแบบนี้แล้วคุณเองก็ไม่เคยทำน้ำพริกให้ลูกเต้ากินวุ่นวายเหม็นอยู่คอนโดเอากะปิเข้าไปได้ยังไงตายเหม็นไปถึงที่นอนก็เพราะไอ้คิดแบบนี้มันถึงไม่ได้กินอร่อยกันไงกินแค่กันตาย เชื่อไหมว่าโขลกน้ำพริกก็สำคัญนะแม่ฉันใช้ครกดินเขาไม่ใช่ครกหินหรอกเพราะคุณก็คงรู้นะว่าหินน่ะเมื่อบีบมะนาวใส่ลงไปอ่ะมันเกิดปฏิกิริยาอะไรไหมคนโบราณเขาฉลาดเขาใช้ดินเผาเป็นครกดินไม้ตีพริกก็เป็นไม้เขาไม่ได้ใช้ครกหินแม่ฉันบอกเลยว่าตำน้ำพริกครกแบบนั้นไม่อร่อยอันนี้เรื่องจริงคุณเพราะอะไรกะปิเนี่ยเค็มนะพริกน้ำมะนาวเกลือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในครกเนี่ยมันหล่อหลอมให้เกิดความอร่อยนะคุณคุณลองไปเช็คดูสิจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ แล้วฉันก็มีเรื่องเล่าอีกนะคุณคุณเชื่อไหมกระเทียมก็ต้องใช้กระเทียมไทยแบบกลีบเล็กๆจะมากระเทียมจีนกลีบโตๆไม่หอมพริกขี้หนูต้องเป็นพริกขี้หนูสวนแม่ฉันตัดขั้วทิ้งแต่เหลือจุกเขาบอกตรงนั้นนะหอมจะตายโขลก กระเทียมพริกขี้หนูพริกขี้หนูนะ ต้องสีเขียวกับสีแดงจะเขียวล้วนไม่ได้น้ำพริกไม่สวยแดงล้วนไม่ได้แล้วก็ต้องดูสีกะปิอีกนะเยอะกว่าจะได้กินถ้วยนึงเนี่ยพอโขลกเสร็จเขาบอกว่าใส่น้ำตาลปี๊บก่อนจะนวลนัวรสชาติจะอร่อยแต่สีไม่สวยแต่ถ้าบีบมะนาวใส่ลงไปก่อนพริกจะเขียวจะแดงแต่เวลากินแล้วไม่อร่อยเท่าใส่น้ำตาลก่อน ฮะจริงเหรอคุณเท่านั้นที่รู้ถ้าคุณไม่ลองคุณรู้ไหมแม่โขลกน้ำพริกเสร็จอ่ะก่อนจะโขลกน้ำพริกแม่ฉันหุงข้าวก่อนนะ
ทำไมคุณรู้ไหมเวลาเขาโขลกน้ำพริกเสร็จนะเขาก็จะไม่ใช้ช้อนเขาก็จะไม่ทัพพี
ขูดกับครกแกลกแกลกเพื่อที่จะตักน้ำพริกใส่ถ้วยเปล่า แม่ฉันนะบีบมะนาวผ่าครึ่งนะไม่ได้ผ่าเสี้ยวนะผ่าครึ่งแควะเม็ดออกแล้วบีบแล้วน้ำพริกที่ติดอยู่ในครกอะแม่ไปตักข้าวร้อนๆมาใส่คลุกคลุกคลุกแล้วก็ตักใส่จานคนอื่นก็กินไปแต่ข้าวที่คลุกกับน้ำพริกในครก ของแม่ เห็นไหมก็เพราะอีเตาถ่านที่ใช้กันไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่เตรียมของให้ฉันจะดูสิเอากะปิห่อข้างในแล้วก็ย่างย่างจนอีข้างนี้ไหม้ แต่อีข้างนี้ยังไม่โดนไฟเลยเห็นปะลำบากมากก็อย่าไปย่างด้วยเตาถ่าน ห่อ เสร็จแล้วก็อังบนกระทะ แค่นี้แหละให้กะปิมันร้อนแล้วมันมีกลิ่นใบตองขึ้นมามันก็คือโอเคทำไมคนสมัยโบราณก็ต้องย่างกะปิกะปิมันเก็บอยู่ในไหอะอยู่ในกระปุกกลิ่นมันโอโอพอย่างหน่อยกลิ่นมันหอมพอเจอกับกลิ่นใบตองอ่ะมันทำให้น้ำพริกกะปิมันดูชวนกินเสน่ห์ของคนโบราณเขาก็ทำแค่นี้แหละแต่นี่พอฉันได้น้ำพริกเสร็จแล้วนะฉันใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะมันจะดูเงาเงา สีสันของพริกมันจะมองไม่เห็นชัดก๋วยเตี๋ยวนึ่งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วตำรับนี้ของฉันจะไม่เหมือนใครวันนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้กินของอร่อยอีกเวอร์ชันหนึ่งใส่น้ำมันลงไปซะก่อน น้ำพริกกะปิที่ทำแล้วอ่ะฉันก็ยังจะต้องเอามาผัดนะสูตรของเราถ้าใส่ลงไปเสร็จแบบนี้ใช่ไหม น้ำพริกกะปิที่ทำไว้บางทีเราก็กินไม่หมดนะคุณเราก็เก็บใส่กระปุกไว้เราก็เอามาทำกับข้าวเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูได้ บอกแล้วนะ ในครกเนี่ย ของแม่ฉันนะข้าวสวยร้อนๆใส่ลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกก็จะไม่ให้ใครเลยนะอันเนี้ยของเขาเองห้ามแย่งเป็นอันขาดแม่บอกว่าแม่เสียดายแต่เปล่า นั่นแหละสุดยอดผัด น้ำพริกกะปิ แล้วก็ มะอึก ใส่ไปหน่อยหนึ่งฉันเป็นคนชอบให้มันมีมะอึกเป็นชิ้นๆนะ เพิ่มพริกขี้หนู ปกติจะไม่ค่อยบอกใครเวลาทำกับข้าวอะทำน้ำพริก มะกรูดหยดสองหยดทำให้น้ำพริกกะปินี่กลิ่นจรุงขึ้นมาทันที แล้วก็มะนาวก็ใส่ลงไปตอนนี้อีกนิดหนึ่งทั้งๆที่มันมีรสแล้วก็เถอะก็ใส่ เนี่ย หอมขึ้นเยอะเลย ชอบหวานก็น้ำตาลอีกนิดนึง แต่เค็มอ่ะไม่ต้อง นี่คือเคล็ดลับของฉันเลยนะ ใส่น้ำส้ม เอาล่ะ รสชาตินะมันจะนัวนัวมันจะหอมหอม ฉันรู้นะว่าเสียมารยาทมากเลยออกทีวีไม่ควรทำ ทำไปแล้วจะทำไมเสร็จเรียบร้อย ปึ๊บ นี่ ส่วนผสมของน้ำปรุงน้ำพริกที่กำลังร้อนๆรสชาตินัวๆใส่หอมแดงลงไปกุ้งแห้งฝอย คลุกให้เข้ากัน พักไว้สักครู่เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกัน พอทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมเส้นก๋วยเตี๋ยวจะอุ่นๆแต่มันจะซึมเอาเครื่องของเราลงไปมันจะดูมีแต่ความน่ารับประทานอุ้ยยังร้อนอยู่เลยนะเธอ เครื่องเคียงก็แล้วแต่จะชอบอะไรของฉันมีกุนเชียงฉันก็กุนเชียง มีหมูยอก็หมูยอไม่มีอะไรเลยแคบหมูหมูหยองไข่เค็มลูกนึงก็ไม่เห็นเป็นไรตำรวจไม่จับ จริง มีอะไรก็กินแบบนั้นอย่าไปเรื่องเยอะ ผิดสูตรอย่างนั้นอย่างนี้ มีอะไรก็กินแบบนั้น ไม่ต้องคิดเยอะเลยมะม่วงซอยไม่มีมะม่วงแอปเปิลซอยก็ได้ไม่มีอะไรเลยบลูเบอรี่ 4-5 ลูกจะดัดจริตแค่ไหนก็ใส่ได้ขอให้มันมีข้างแบบเครื่องเคียงข้างจาน ไม่มีอะไรเลยนะคุณแตงกวาซอยฝอยๆยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยแล้วก็นี่ก็คือไข่ฝอยๆใส่สักหน่อยนึงตายตายละเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่ไม่เหมือนใคร วันนี้ดูเท่เดี๋ยวนี้ต้นไม้ปลูกอะไรไว้ที่ริมรั้วนะไม่ต้องไปใส่ยาฆ่าแมลงอะไรใช้ได้อะก็เอามาวางข้างจานได้หมดแหละนี่เดี๋ยวนี้เขาขายนะเขาก็ต้องไปซื้อดอกไม้กล่องหนึ่ง300 400มี 7-8 ดอกจะบ้าตายปลูกเองริมรั้วก็ยังไม่มีปัญญาไม่เข้าใจเลยคนเรา ของฉันไม่เสียสักบาทหนึ่ง ไม่ใช่ฉันขี้เหนียวนะ อ๋อมีมดมาเดินด้วยโอ้ยสวยจังเลยอ่ะเท่จังเลยไอ้ น่ากิน หมุนนะ นี่ เราเป็นคนชอบเปรี้ยวก่อนจะรับประทานนะ สะใจเคยได้ยินคำพูดที่เขาบอกว่ารักกันเหมือนน้ำพริกถ้วยเก่าเคยได้ยินไหมจะบอกว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยบ้านใครก็บ้านนั้นรสชาติจะไม่เหมือนกันไม่มีความจำเป็นแล้วนะที่เราจะต้องทานน้ำพริกกะปิกับปลาทูชะอมทอดแล้วก็ต้องมานั่งเก็บดอกแคนั่นนี่นู่นคุณสามารถจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้ขอให้มันมีความเป็นน้ำพริกเพราะมันคืออัตลักษณ์ของความเป็นอาหารไทยที่เราสามารถจะดัดแปลงแล้วก็ก้าวเข้าสู่สากลทานน้ำพริกถ้วยเก่าของปู่ย่าตายายของเราไปเที่ยวทัวร์ทั่วโลกสิคะจานนี้ของเราจะโกอินเตอร์นะคะ Oh my god yummy spicy บอกคุณเลยนะถ้าอยู่ในร้านอาหารที่สนามบินนะชาวเดอเกอร์หรืออะไรก็ตามฉันบอกคำเดียวนะขายได้ตั้งกี่ยูโรแล้วคนไทยทุกคนเมื่อเห็นปุ๊บนะทำไมรู้ไหมคุณน้ำตาไหลเพราะอะไรเพราะเราปลื้มใจสิคะของปู่ย่าตายายเราอะไปได้ทั่วโลกถ้าคุณไม่ใช่คนหนึ่งที่ต้องทำหน้าที่จานนี้มันจะไปได้ที่ไหนล่ะมันก็อยู่ที่ครัวบ้านคุณเท่านั้นแหละช่วยกันสิคะพาจานเก๋ๆอาหารไทยดีๆแบบนี้ไปทัวร์ทั่วโลกค่ะ ถ้าเกิดเขาจะอินเสิร์ตตอนเทควันขโมง ก็ถ่ายของเธอไปในเรื่องเธอไม่เกี่ยวกับฉัน ชามะลิรู้เลยมีกลิ่นมะลิออกมา นี่ จบค่ะ อร่อยจริง ประกาศค่ะยิ่งสุขสโมสรเปลี่ยนเวลาแล้วนะคะ บ่ายโมงตรงค่ะทุกวันศุกร์ช่อง 7 HD นะคะติดตามด้วย บอกว่าคนไทยสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงซะและเพราะอะไรอาหารการกินนั่นแหละเป็นต้นเหตุโรคภัยไข้เจ็บเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำจานนี้ให้คุณชิมนะ ไม่ค่อยมีใครทำขายแล้วนะคุณจานแบบนี้ร้านอาหารเขาไม่ทำภัตตาคารเขาไม่ทำ สมมตินะเนี่ยคุณดูนะ